สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ Biztalk Gadget ก็จะมารีวิวนะครับผมก็จริงๆไม่อยากเรียกว่ารีวิวเพราะว่าหูฟังเนี่ยเราไม่สามารถเอาเสียงที่เราได้ยินเนี่ยออกมาบอกคุณผู้ชมได้นะครับก็จะเรียกว่าเป็นรีวิวสั้นๆแล้วก็เล่าให้ฟังละกันนะครับว่าเจ้าตัวเนี้ย Sony WH-1000XM6 ตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ผมได้ทดลองใช้แล้วเนี่ยผมรู้สึกยังไงกับมันบ้างนะครับแล้วก็มันทำอะไรได้บ้างนะครับเอาเป็นว่าก่อนอื่นเลยเนี่ย เราดูสิ่งที่มันให้มาก่อนนะครับตัวเนี้ยก็คือมันก็จะมาในกล่องแล้วครับกล่องขาวๆแต่ว่าพอแกะออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะได้เป็น กล่องแบบนี้ครับผมเปิดออกมาก็ ประมาณนี้ก็คือใส่หูฟังนะครับแล้วเขาก็จะมีตัวช่องตรงนี้เนี่ยซึ่งมันก็จะมีสิ่งที่ให้มาด้วยเนี่ยก็จะมีสายชาร์จตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวสายที่เป็นแจ็ค 3.5 สำหรับตัววัสดุนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยใช้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับก็เลยทำให้น้ำหนักมันเนี่ยค่อนข้างเบาคือจากการที่ผมเนี่ยได้ทดลองเทียบกับหูฟังที่เป็นครอบหูแบบนี้ที่ผมมีอีกตัวหนึ่งนะแต่ตัวนั้นมันแค่ 3,000 กว่าบาทเนี่ยต้องบอกว่าความรู้สึกนี่ต่างแบบฟ้ากับเหวครับตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ได้เป็นชั่วโมงนะครับโดยที่เราจะไม่ค่อยรู้สึกว่าเราหนักหัวเท่าไหร่อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือว่าวัสดุตรงนี้ครับฟองน้ำตรงนี้เวลาเราใส่นานๆเนี่ยถ้าหูฟังเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าสมมติว่าเขาออกแบบมาไม่ดีใช่ไหมครับใส่ไปนานๆอ่ะหูจะร้อนยิ่งอากาศไม่ได้เย็นเท่าไหร่เนี่ยหูยิ่งร้อนเร็วแต่ตัวเนี้ยผมใส่แบบเปิดแอร์สบายๆประมาณ27อย่างเงี้ยแล้วก็ใส่1ชั่วโมงในห้องถือว่าโอเคเลยนะครับไม่มีอาการแบบว่าร้อนหูเราก็จะเห็นเลยว่านอกจากว่ามันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยได้ยินเสียงที่ครบถ้วนแล้วเนี่ยมันยังสามารถที่จะระบายความร้อนออกไปได้ดีนะครับที่แบบมันเกิดขึ้นจากในหูเรานี่เองนะครับผมส่วนตรงนี้มาดูกันนิดนึงนะครับก็ซ้ายขวาเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราดูเผินๆเนี่ยเราก็จะแบบเอ๊ะมันดูตรงไหนใช่ไหมครับเราไม่ต้องไปหาอะไรเลยครับเราดูว่าฝั่งที่มีปุ่มเปิดปิดตัวเนี้ยกับมี รู 3.5 เนี่ยรูฟัง 3.5 เนี่ยอันเนี้ยคือฝั่งซ้ายนะครับผมส่วนฝั่งเนี้ยคือฝั่งขวาทีนี้เนี่ยวิธีการ pair ก็ง่ายๆครับก็คือเปิดครั้งแรกเนี่ยกดค้างไปครั้งแรกเนี่ยแล้วเราก็ไปดูในบลูทูธของตัวมือถือได้เลยนั่นก็จะขึ้นชื่อประมาณนี้นะฮะให้เราเข้าแบบมา pair กันง่ายๆนะครับทีนี้เราก็อาจจะสงสัยว่ามันดูไม่ค่อยมีปุ่มอะไรนอกจากเปิดปิดใช่ไหมครับแล้วก็มีปุ่มอันเนี้ย1อันแค่นั้นเองนะฮะปุ่มเนี้ยต้องบอกว่ามันเอาไว้เปลี่ยนโหมดก็คือเป็น ambient sound control ตัวเนี้ยว่าแบบจะเป็นแบบ noise cancelling หรือว่าเป็นตัว ambient sound ก็คือแบบได้ยินเสียงรอบข้างใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นแอปที่ต้องไปโหลดเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยพูดถึงอีกทีหนึ่งทีนี้เนี่ยสำหรับการเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็ การแบบเปลี่ยนเพลงอะไรพวกนี้เปลี่ยนเพลงไปหน้าไปหลังเนี่ยเราจะใช้ตรงนี้ทั้งหมด ซึ่งตัวนี้มันเป็น touchpad ครับ มันสามารถที่จะ control ได้ส่วนวิธีการที่จะควบคุมเพลงเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่การแตะ 2 ครั้งนะครับ แบบแตะพร้อมกันตึกๆ อย่างเงี้ยก็จะเป็นการเล่นกับหยุดเพลงนะครับแล้วก็จะมีการแตะเสร็จแล้วก็เลื่อนไปข้างหน้าแล้วก็ปล่อย อันเนี้ยมันจะเป็นการข้ามเพลงไปเพลงถัดไป แตะถอยหลังมาทางนี้ จะเป็นการกลับไปเล่นเพลงก่อนหน้านะครับ แตะแล้วก็ลูดลงเป็นการเบาเสียง แตะแล้วก็เลื่อนขึ้น เป็นการเพิ่มเสียงครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูกันชัดๆนะครับ แต่ว่าทีนี้ผมต้องใส่หูฟังก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะทดสอบก็จะดูจากจอมือถืออันนี้เอานะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนเพลงไปข้างหน้านะครับ ผมก็แตะแล้วก็เลื่อนไปข้างหน้า อย่างที่บอกครับ แตะแล้วก็เลื่อนไปข้างหน้า แตะเลื่อนข้างหลัง แตะเลื่อนหลัง แตะเลื่อนลงเห็นนะฮะ แตะเลื่อนลง แตะเลื่อนลง เสียงก็จะหายไปเรื่อย ถ้าแตะเลื่อนขึ้น แตะเลื่อนขึ้น เสียงก็จะขึ้นอย่างเงี้ยฮะ ก็อารมณ์ประมาณนี้คือ แตะแบบเปลี่ยนเพลงไปเปลี่ยนเพลงมา ในสัมผัสค่อนข้างเร็วนะครับ คือถ้าแตะแล้วแบบลากเลยเนี่ย เปลี่ยนแบบเร็วมาก เห็นไหมฮะ เนี่ยผมสามารถเปลี่ยนได้แบบรัวๆเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ วิธีการที่จะ control เรื่องของการเปลี่ยนเพลงแล้วก็เพิ่มลดเสียงก็จะประมาณนี้นะครับผมทีนี้เนี่ย นอกเหนือจากการที่แบบ control แล้วเนี่ยมันก็จะมีตัวแอปพลิเคชันนะครับที่เราสามารถที่จะโหลดมาได้นะครับ ก็คือตัวแบบตัวเป็น Sound Control ของ Sony เนี่ยแหละ พอหลังจากที่แบบเราโหลดมาเนี่ยเราก็ถ้าเป็นมือถือที่ pair อยู่แล้วเนี่ยมันก็จะ Connect ได้ครับ ทีนี้เนี่ยเรื่องของการ register account อะไรเนี่ยทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ อย่างผมก็ขี้เกียจทำเพราะว่าจะแค่รีวิวใช่ไหมครับ อย่างที่บอกครับเปลี่ยนตัวที่แบบ noise cancelling กับ ambient เนี่ย ถ้าผมใส่หูฟังเนี่ย ผมก็จะปรับได้จากการกดปุ่มนะเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะแต่มันก็จะเปลี่ยนได้แค่ 2 แบบครับ อันนี้ก็ noise cancelling แหละ เนี่ยประมาณนี้นะฮะ กดไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเรากดปุ่ม power ทีเดียวเนี่ย มันก็จะมีเสียงออกมาครับว่าตอนนี้แบตเตอรี่เนี่ยเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ก็ประมาณนี้ครับผมทีนี้เนี่ยด้วยความที่หูฟัง Sony เนี่ยก็เราก็อย่างที่รู้ใช่ไหมครับว่า ซื้อหูฟังมาในแบบ rate ราคาแบบเนี้ยก็มันก็น่าจะมีลูกเล่นมากกว่านี้ใช่ครับ มันมี equalizer อยู่ ซึ่งตรงนี้เขาก็ตัว default เนี่ยมันจะเป็น off แบบนี้นะครับ ตัว default ก็จะเป็น off แบบนี้แล้วก็เราสามารถเลือกได้แบบ heavy clear hard soft อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นที่แบบว่าเขาปรับมาให้ แต่เราก็สามารถที่จะแบบเข้าไป custom มันได้นะครับ แบบว่าสร้าง equalizer ของเราเอง แต่ว่ามันก็ต้องเป็นคนที่แบบเข้าใจเรื่อง sound สักนิดนึงอะไรเงี้ย เพราะว่า เราก็จะต้องแบบปรับเองตามที่แบบเราเรียนมาเป็นความรู้ของ sound ของผมเนี่ย แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเป็น off เนี่ยผมจะบอกว่าเสียงมันค่อนข้างมาเต็มอยู่แล้วนะครับ แต่อย่างถ้าสมมุติเนี่ยผมฟังเพลงของอย่างเมื่อสักครู่ผมฟัง ตัวเป็น Deagle ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นเพลงแบบว่าเบาๆเนี่ยพอเราเปลี่ยนเป็น soft เนี่ยหรือว่า clear เนี่ยเสียงเบสเนี่ยมันก็จะหายไปแบบค่อนข้างชัดคือเสียงเบสจะหายไปเลยพอปรับเป็น Heavy หรือ Off เนี่ยเสียงเบสเนี่ยของ Sony เนี่ยที่แบบเขาทำได้ดีอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะกลับมา ก็คือเสียงเบสก็จะแน่นแบบโหแบบแน่นจริงๆนะฮะต่อมานะครับก็คือนอกจากฟังเพลงเนี่ยสามารถที่จะเอาไปต่อแบบดูหนังใช่ไหมครับ ถามว่าเสียงเป็นยังไงผมลองดูกับเรื่อง Flow ก็คือน้องแมวที่แบบเขาผจญภัยอะครับแล้วก็เป็นช่วงแบบมีน้ำท่วมอะไรใช่ไหมฮะน้องก็แบบหนีไปเรื่อยไปเจอเพื่อนเงี้ยก็อันเนี้ยครับก็คือด้วยความที่แบบมันก็เป็นหนังที่ไม่มีบทพูดอะไรเลยนะครับ แต่ก็จะมีแบบเสียงแมวเสียงธรรมชาติอะไรแบบเนี้ย ตัวนี้เนี่ยผมต้องถือว่าเวลาที่แบบว่าเราใส่หูฟังตัวนี้เราเล่นอะเล่นกับตัวหนังแบบเนี้ยได้มิติของเสียงค่อนข้างชัดเจนแบบว่าครบถ้วน คือเหมือนเราอยู่ในสถานการณ์ แบบนั้นจริง ๆ เลยเวลาเราแบบเราดูหนังที่แบบมันมีแบบเสียงน้ำบางทีมันไหลแบบอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ เสียงที่แบบน้ำมาเร็วๆเสียง แมลงเสียงอะไรพวกเนี้ย ก็ กับหูฟังตัวเนี้ยผมต้องบอกเลยว่า เสียงมิติดีมากๆนะครับผมฟังแล้วรู้สึกแบบว่าเอ้ยมันเพลินกว่าเวลาเราเปิดลำโพงทีวีดูอีกนะครับผมสำหรับค่าตัวของเจ้า Sony WH-1000XM6 นะครับผมก็เปิดตัวมาในราคา 15,990 บาทนะครับผม ใครสนใจก็ไปลองดูกันได้นะครับ ส่วนวิดีโอนี้นะครับที่ถ่ายทำมาทั้งหมดเนี่ยก็ใช้เจ้า Sony Xperia 1 Mark 7 นะครับ ดูกันเองนะครับว่าคุณภาพวิดีโอของเขาเนี่ยภาพใสขนาดไหนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมแสบทรงกฎจาก Biztalk Gadget ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ